เจ้า HYZ120 รุ่นนี้แนะนำจริงๆ โดยเฉพาะร้านกาแฟ Specialty Coffee ที่อยากให้น้ำแข็งละลายช้าๆ ไม่ให้กาแฟหรือว่ามัทฉะเสียรสชาติเนี่ยแนะนำเครื่องทำน้ำแข็งรุ่นนี้เลยค่ะ Happy Cool สวัสดีค่ะ เย้ วันนี้นะคะติงตองจะพาทุกคนมาดูการรีวิว เครื่องทำน้ำแข็งทรงถ้วยค่ะทุกคน หลายๆ คนอาจจะงงว่าทรงถ้วยเป็นยังไงนะคะ เป็นน้ำแข็งหลอดใหญ่ค่ะ ที่เขาใช้แบบเหมือนใช้แทนน้ำแข็งหลอดได้เลยค่ะ เป็นหลอดที่ใหญ่มากแล้วน้ำแข็งตัวนี้นะเขามีความพิเศษมากตรงที่ละลายช้ามากๆค่ะ นั่นก็คือเจ้าเครื่องนี้เลยค่ะ HYZ120 ค่ะทุกคนเป็นเครื่องทำน้ำแข็งรุ่นใหม่ล่าสุดของ Happy Cool นะคะ อยากจะบอกว่าร้านอาหารร้านกาแฟหรือว่าบาร์ and restaurant ต่างๆเนี่ยแนะนำจริงๆ โดยเฉพาะร้านกาแฟ Specialty Coffee หรือว่าร้านมัทฉะที่อยากให้น้ำแข็งละลายช้าๆ ไม่ให้กาแฟหรือว่ามัทฉะเสียรสชาติเนี่ยปิงปองแนะนำเครื่องทำน้ำแข็งรุ่นนี้เลยค่ะ เจ้า HYZ120 รุ่นนี้นะคะ เขาสามารถผลิตน้ำแข็งได้ถึง 50 กิโลต่อวันหรือว่าต่อ 24 ชั่วโมงค่ะทุกคน ซึ่งจะบอกว่าเขายังมาพร้อมกับถังเก็บน้ำแข็งขนาดใหญ่ถึง 50 กิโล แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าน้ำแข็งเต็มเนี่ยเขาก็มีระบบเซ็นเซอร์ในการทำงานอัตโนมัติ ที่จะหยุดทำงานเองค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำแข็งจะล้นออกมาจากเครื่องนะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วค่ะ ในรอบการผลิตเนี่ยเจ้าเครื่องนี้เนี่ยเขาใช้ระยะเวลาการผลิตต่อรอบเนี่ยประมาณ 25 นาที ทั้งนี้ทั้งนั้นเราตั้งได้นะคะ ตั้งค่าความหนาของน้ำแข็งได้ค่ะ ซึ่ง 1 รอบเนี่ยเราจะได้น้ำแข็งอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลเลยค่ะทุกคน ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ แล้วก็เชื่อว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนค่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องของการกินไฟกันบ้างดีกว่าค่ะ การกินไฟของน้ำแข็งเครื่องนี้นะคะ เขากินไฟอยู่ที่วันละ 10 หน่วยเท่านั้น หรือตกแล้วประมาณวันละ 37 บาท ทุกคนลองคูณดูนะ คุ้มเป็นไหนๆกว่าไปซื้อน้ำแข็งเป็นถุงหรือเป็นกระสอบนะคะ คุ้มกว่าอยู่แล้วและที่สำคัญเราได้น้ำแข็งที่สะอาด ปลอดภัย ลูกค้าเองก็มั่นใจเพราะว่าเราใช้เครื่องทำน้ำแข็งที่ผลิตเองค่ะ และสำหรับขนาดของเจ้าเครื่องนี้นะคะ จะอยู่ที่กว้างคูณยาวคูณสูงค่ะ อยู่ที่ 60 คูณ 70 คูณ 112 เซนติเมตรค่ะ ส่วนขนาดของน้ำแข็งทรงถ้วยเนี่ยเป็นมิลลิเมตรนะคะ จะอยู่ที่ 33 คูณ 33 คูณ 35 มิลลิเมตรค่ะ หรือว่าประมาณ 3 เซนคูณ 3.5 เซนประมาณนี้ค่ะกำลังดีค่ะ อันนี้เนี่ยเน้นแบบว่ากินเรื่อยๆละลายช้าๆ ไม่ทำให้กาแฟเสียรสชาติค่ะ ทีนี้มาดูภายนอกตัวเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ ภายนอกตัวเครื่องเนี่ยเขาผลิตจากสแตนเลส 304 ค่ะ ทนทานไม่เป็นสนิมทนความร้อนได้ดีมากๆนะคะ รวมไปถึงพลาสติกด้านหน้าที่เป็นฝาครอบตรงนี้เนี่ยเขาเป็นพลาสติก ABS Food Grade ค่ะ มั่นใจในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานและก็ความปลอดภัยได้เลยค่ะ และสำหรับคอมเพรสเซอร์ของเขาค่ะ เป็นนวัตกรรมจากยุโรปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจในเรื่องของอายุการทำงานและการใช้งานได้เลยค่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องของของแถมและประกันกันบ้างดีกว่าว่า Happy Cool เราแถมอะไรให้บ้างสำหรับของแถมค่ะ แถมให้จุกๆเลยนั่นก็คือเครื่องกรองน้ำ RO 5 ขั้นตอนค่ะทุกคนเป็นการกรองน้ำ 5 ขั้นตอนที่กรองได้ประจุเล็กมากๆแบบ 0.001 ไมครอนค่ะ ที่เรียกว่าสะอาดแบบที่สุดถ้าใครเปิดร้านกาแฟน่าจะทราบดี เพราะว่าร้านกาแฟส่วนใหญ่เขาจะเลือกใช้เครื่องกรองน้ำ RO กันอยู่แล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะเรายังแถมประกันให้จุกๆแบบ 3 step step แรกค่ะ ในปีแรกเราจะมีช่างนะคะ เข้าไป service ล้างเครื่องล้างไส้กรองให้ต่างๆนะคะ ดูแลให้แบบถึงใจเลยค่ะ ทุกๆ 6 เดือน 2 ครั้งใน 1 ปีนั่นเองค่ะ step ที่ 2 ค่ะ เรารับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วนนะคะ ถ้ามีปัญหาภายใน 2 ปีเปลี่ยนให้ใหม่เลยค่ะ ไม่มีค่าบริการนะคะ แล้วก็ step ที่ 3 ดูแลคอมเพรสเซอร์ รับประกันคอมเพรสเซอร์ให้ถึง 3 ปีเต็มค่ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจในการใช้งานได้ หรือถ้ามีปัญหาเนี่ยเราก็มีเบอร์ช่าง Line แอดของช่างติดต่อได้ด้านหน้าเครื่องโดยตรงเลยนะคะ เราเข้าดูแลภายใน 48 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ หรืออยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับรุ่นอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะทุกคน หรือจะทัก Line แอด @happycool มาได้นะคะ มาสอบถามเพิ่มเติมกันก่อน จะบอกว่าโปรโมชั่นจัดเต็มของแถมจัดเต็มดูแลหลังการขายดีถึงใจขนาดนี้เนี่ยจะไม่มาเป็นครอบครัวเดียวกับ Happy Cool จริงๆหรอคะทุกคน หรือถ้าอยากได้ใบเสนอราคาเครื่องไหนคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวให้แอดมินส่งให้ค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย